กองทุน S M H Semiconductor E T F มีการปรับเปลี่ยนที่น่าสนใจมากครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า คือข้อมูลล่าสุดเนี่ยมันบอกเราว่ามีการปรับเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะ ในกองทุน semi ตัวนี้ โอเค มาเริ่มกันที่ตัวเลขใหม่ๆ ของกองทุนนี้กันก่อนเลยครับ อย่างแรกเลย ขนาดกองทุนโตขึ้นเยอะมากครับ ตอนนี้สินทรัพย์รวมทะลุ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ไปแล้ว ส่วนค่า P E หรือป้ายราคาก็ดูน่าสนใจขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าราคาอาจจะสมเหตุสมผลมากขึ้น และที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ค่าเบต้าที่ใช้วัดความเสี่ยงเนี่ยก็ลดลงนิดหน่อยด้วย แปลว่าความผันผวนอาจจะน้อยลง แต่เรื่องใหญ่ที่สุดเลย คือการสับเปลี่ยนหุ้นในพอร์ตนี่แหละครับ มาดูกันเลยว่าใครเข้าใครออก และนี่ก็คือหน้าตาใหม่ของ สิบ บริษัทที่เป็นแกนหลักของกองทุนตอนนี้ค่ะ จะเห็นว่าหุ้นใหญ่อย่าง nvidia กับ T S M ถูกลดน้ำหนักลงนะครับ ขณะที่ amd กับ Micron ได้สัดส่วนเพิ่มขึ้น นอกจากการปรับสัดส่วนแล้วก็ยังมีหน้าใหม่เข้ามาติดท็อป สิบ ด้วยครับ แล้วก็มีบางตัวที่หลุดออกไป ถึงจะมีการสับเปลี่ยนหุ้นครั้งใหญ่ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่แทบไม่เปลี่ยนเลยนะคะ นั่นคือการกระจายการลงทุนตามภูมิภาค สหรัฐยังคงเป็นผู้เล่นหลักแบบชัดเจนมากครับ สัดส่วนนี้คือเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตไปเลย แล้วการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราอยู่ สรุปง่ายๆเลยคือ S M H ตอนนี้ใหญ่ขึ้น valuation ถูกลง และที่สำคัญคือมีการปรับพอร์ตครั้งใหญ่ครับ คำถามสำคัญก็คือ การปรับพอร์ตครั้งนี้กำลังส่งสัญญาณอะไร เกี่ยวกับอนาคตของวงการชิปกันแน่